เอาครับ อีแตกกลับบ้านไป ครับแตกแตกกลับบ้านแล้ว
กากาแม่แม่กาบ้านแล้ว
อะไรอยากกลับบ้านแล้วบ่ อยากมากับอยากกลับนี่ซ้ำกัน
บ้านแล้ว
เอาเอา ทำอะไร เฮ็ดหยังครับ ดูชุดนาง
ตัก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 
สุดคือหล่อแท้ <laughs> ผู้ใดตกคันแทนา
ตัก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 